ยาย
พี่ก๊อฟ
ยายจ๋านี่ก๊อฟไง
ยายเขาเอาไปซ่อนแล้วเขาเอาไปฝากธนาคารใส่เซฟแล้ว
เหรอ เหรอ ข้ามเบรกมายังอยากสนิทกับยายอยู่เลย
<laughs> ยายบอกยายไม่อยากจะรู้จักจ้ะ
เหรอ เอามามามา
อ่ะ มาเรื่องนี้ควันหลงสงกรานต์คุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่ารถตู้ป้ายแดงเมื่อโดนสาดน้ำเข้ากระจกหน้ารถกระจกสามารถแตกราวได้
อะ ครับ ฮะ
จริง
ป้ายแดงน่ะ
ป้ายแดงด้วย แล้วน้ำ
น้ำสาดเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่น้ำแข็งด้วยไม่มีน้ำแข็งด้วยแต่เป็นใส่ถังสีก็น้ำก็เยอะประมาณหนึ่ง
ก็ต้องสาดใกล้มากนะ
สาดใกล้สาดแรงแต่
แรงเนี่ย
ถึงขั้นกระจกหน้ารถแตกได้เลยเหรอพี่ก๊อฟ
มันก็ไม่น่าจะ
คนคอมเมนต์เยอะมากนะว่ารถรุ่นอะไรทำไมกระจกมันบางจังเลย
โอ้โห
แล้วคุณลุงแกก็แบบลุงแก่ๆท่านหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปดีกว่าค่ะ
อ่าครับครับอ่าดูหน่อย
สิสดใส่ให้บ่นี่ ฮะ สิสดใส่ให้บ่
ก็ไม่มีตังค์เลยลูก
ห่วยบ่มีก็ติดคุกแล้ว มันว่ามันสาดตรงนี้ มันจงใจให้กระจกรถแตกคักๆนี่เห็นบ่นี่รถไม่ได้แล่นไว้เลยนี่ในหมู่บ้านนี่ ป๊าด เจ้าคือเฮ็ดแบบนี้เจ้าน้ำแข็งใส่บ่
ก็ไม่มีจริงมาดูนี่เนี่ยน้ำไม่มีน้ำแข็งเลย
เจ้าหยังใส่ขันมันคือเป็นแบบนี้
พวกกับน้ำเปล่าจริง
แม่นบ่
แน่
ขันถือมอไซค์มอไซค์คือล่มไปเลยนี่สาดน้ำแบบนี้
เนี่ยดูน้ำ
ไปขึ้นมานี่
มีน้ำแข็งเลยเนี่ยเนี่ย
นั่นแหละเจ้ากับคู่ยิ่งๆ
คุณลุงแกก็จ่อยเลยอ่ะก็คือถังใส่สีนั่นแหละที่คุณลุงตักน้ำแล้วก็สาดใส่รถคันนี้
จริง อืม
ยืนยันว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงเป็นรถตู้
ครับ
และคุณลุงแกก็ยืนยันว่าน้ำเปล่าๆไม่ได้มีน้ำแข็งอะไรเลย
อื
แล้วก็ในคลิปเนี้ยนี่นี่เห็นไหมกระจกรถหน้ารถตู้เป็นแบบนี้เลย
ม ครับ
คือทางคนขับคนที่อยู่ในรถตู้ก็เหมือนกับตำหนิลุงแบบแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
คลิปนี้คนคอมเมนต์เยอะว่าทำไมต้องไปด่าลุงแรงขนาดนั้นหรือเอ๊ะทำไมรถคุณแบบกระจกมันบางเกินไปหรือเปล่ารถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรเนี่ยสุดท้ายจบลงที่ว่าก็ไม่ได้เอาเรื่องเอาราวคุณลุงนะคะก็ไม่ได้เอาเรื่องแก
ครับ ก็เคลมประกันอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นเคลมประกันไปเพราะคุณลุงบอกลุงก็ไม่มีเงินมาจ่ายหรอกลุงก็ไม่รู้ก็สาดน้ำเฉยๆ
เออ
ซึ่งเจ้าของคลิปค่ะบอสนุลำเสียงวิหกเป็นหมอลำท่านหนึ่งก็มีชื่อเสียงละค่ะ
อ๋อกำลังจะเดินทางไปอย่างเงี้ยเหรอ
กำลังจะเดินทางแกก็บอกว่าก็ดุลุงแบบขำๆไม่ได้ตั้งใจจะเอาเรื่องเอาราวอะไรคุณลุงแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงขั้นทำให้กระจกหน้ารถแตกแบบนี้
ครับ อืม อืม
บอสนุก็บอกว่าคือเขากำลังจะไปแสดงอะนะคะระหว่างทางรถจอดตากแดดเอาไว้นาน
ครับ
ก่อนจะโดนสาดน้ำนะ
จ้ะ
รถจอดตากแดดเอาไว้นานทีเนี้ยพอขับรถไป ขับเร็วไหมไม่เร็ว
อือฮะ
เพราะเป็นพื้นที่ชุมชนไม่เกินห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ จ้ะ
แล้วมีคนเล่นน้ำกันอยู่ไม่กล้าขับเร็วคุณลุงท่านนี้ ตักน้ำใส่ถังที่เป็นลักษณะของถังสีเต็มถังแล้วสาดมา กระจกร้าวเลยร้าวทันทีเลย
อืม
ร้าวเกือบแตกทุกคนในรถตกใจมาก
ฮะ
ถามว่าโมโหไหมก็โมโหเพราะนี่คือรถใหม่ป้ายแดงแต่ก็ไม่อยากจะไปเอาเรื่องเอาราวอะไรกับคุณลุงเพราะคุณลุงยืนยันว่าไม่มีน้ำแข็งไม่ได้ตั้งใจไม่มีสตังค์ที่จะมาชดใช้หรอกก็เลยดุคุณลุงไปแบบขำๆว่าลุงทีหลังก็อย่าเล่นแรงแบบนี้นะดูสิกระจกหน้ารถแตกเลยเห็นไหม
ครับ จ้ะ อืม
ลักษณะประมาณนี้ค่ะสุดท้ายก็น่าจะต้องเคลมประกัน ไม่รู้ว่าประกันจะยังไงแต่มิวให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงคือข่าวนี้คุณผู้ชมอาจจะเห็นไปบ้างแล้วนะคะเพราะว่าเป็นข่าวในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมามีนักข่าวไปถามผู้เชี่ยวชาญ
ฮะ จ้ะ
ว่ามันเป็นไปได้เหรอ
อืม
อยู่ดีๆสาดน้ำใส่แล้วกระจกรถแตก
มันแปลก เออ
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเป็นไปได้ค่ะ
อืม
ถ้าคุณจอดรถเอาไว้ตากแดดหรือรถคุณร้อนจัด นานๆ
อืม
อากาศร้อนระอุอยู่ในรถนานๆแล้วเจอความเย็นแบบทันที
เจอความเย็นเหรอ?
มีโอกาสที่กระจกรถจะร้าวหรือแตกได้แต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่า ถ้า ไม่มีรอยร้าวอยู่ก่อนมันไม่น่าจะแตกขนาดนี้ เป็นไปได้ว่าน่าจะมี
อืมใช่ โดนสะเก็ดหิน
น่าจะมีรอยร้าวอยู่ก่อนแล้ว
อ้าว
รถคุณจอดตากแดดร้อนระอุแล้วเจอน้ำสาดก็เลยร้าวและแตกแบบนี้
ถ้าวิเคราะห์แบบนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้
อืม
มันต้องเคยโดนการกระเทาะของเศษหินมาก่อนแล้วมันมีรูเล็กๆหน่อยนึง
ใช่
แล้วเผอิญน้ำมันเข้าในจุดนั้นพอดี
ใช่
มันก็เลยร้าวขนาดนี้เนาะแต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำ
ถ้ารถ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่น่าเป็นไปได้
ใช่ถ้าถ้ารถจอดร้อนร้อนระอุมากๆแล้วก็เจอน้ำมีโอกาสไหมผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามีโอกาสแต่น้อยมากๆน้อยมากๆมีโอกาสก็คืออาจจะแค่ร้าวนิดหน่อยไม่ขนาดนี้
อืม
เลยเชื่อว่าน่าจะเนี่ยคันนี้อาจจะมีรอยอยู่ก่อน
เออ เออ ไม่ ไม่รู้เนอะ มันต้องพิสูจน์กันนะเนาะ
ก็จบลง
แต่อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมจอดรถที่ช่องเก้าเรานี่แหละ มันร้อนมากๆนะตรงที่ทำงานเราเนี่ย
อืม
เสร็จแล้วผมก็ขับ แล้วก็ไปล้างรถแถวๆนี้เอง
ค่ะ
ก็ไม่เห็นมันเป็นไร
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอืมนั่นแหละ
อืม อืม
ก็อาจจะมีรอยอยู่ก่อนแล้ว
อืม เออ แปลกอะ แปลกนะฮะ เอ้า ทีมงานโทรหาอาจารย์เจตหน่อย
อาจารย์เจตนั่นแหละออกมาบอก
อ๋อเหรอ
ใช่อาจารย์เจตนั่นแหละออกมาบอกว่ามันเป็นไปได้แต่น้อยมากน่าจะมีรอยร้าวอยู่ก่อน
เหรอ เหรอ เออตกลงเป็นอาจารย์เจตนะเออ
อาจารย์เจต
นึกว่าไม่ใช่ไง ถ้าไม่ใช่ใช้ทีมงานโทรหาหน่อย อ่ะ คุณผู้ชมมา มา ขออนุญาตเปลี่ยนข่าวนะฮะ ก็ไปที่ข่าวนี้ดีกว่า อันนี้คือแบบ เป็นเรื่องที่น่าสงสารมากๆนะฮะ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาก็อยู่ที่อยุธยา จะเดินทางกลับไปที่หนองคายเขาก็เรียกวินมอเตอร์ไซค์ฮะ
ค่ะ
นะฮะ เพื่อที่จะไปขึ้นรถบัส แล้วก็จะกลับบ้าน ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนี้ฮะ ไปโดน เอ่อ รถบัสคันหนึ่ง มันมันเบิ้ลเครื่องอะ
อืม
เบิ้ลเครื่องอีท่าไหนไม่รู้ฮะไอ้พวกน้ำมุงน้ำมันเครื่องอะมันกระเด็นออกมาจากท่อฮะ
โอ้
แล้วไปเปรอะตัวเธอ
อืม
เปรอะขนาดไหนลองชมดูครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพเนี่ยฮะคือไม่ใช่แค่เปรอะแค่เธอนะไปเปรอะถึงคุณลุงที่ขี่วินมอเตอร์ไซค์คันนี้ด้วยนะครับ คุณลุงนะฮะบอกเธอเลยบอกว่าโอ้ยตายแล้วเนี่ยเนี่ยน้ำมันมันกระเด็นเปรอะขนาดเนี้ยเออไปแบบไปทำความสะอาดเสื้อผ้าก่อนไหม
โอ้โฮ ดำปี๋เลย
เปรอะทั้งตัวฮะเนี่ยฮะน่าสงสารมากๆนะครับ ไอ้รถบัสคันนี้มันเป็นรถบัสแบบรับส่งพนักงานอะนึกออกไหมมิวคันใหญ่ๆอย่างนั้นนั่นแหละนะฮะแล้วรถพวกนี้ผมเอานี่ส่วนตัวผมเนี่ยผมสงสัยจริงๆเวลาควันดำเขาไม่รู้เหรอไง
อืม เออ แล้วขับมาได้ยังไง รถในลักษณะแบบนี้เขาต้องมีตรวจสภาพรถ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่เหรอ?
ผมเองอะเจออยู่บ่อยนะ
อืม
แล้วผมก็งงว่าเอ๊ะเคยมีการรณรงค์กันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ไม่ให้ขับมีกฎหมายแล้วด้วยถูกไหม
ใช
นะฮะสุดท้ายยังเจอรถประเภทอย่างเงี้ยอยู่เยอะมากๆนะฮะคุณลุงก็เลยพาเธอไปเข้านะฮะร้านสะดวกซื้อนะฮะแล้วก็คุณลุงใจดีมากๆนะฮะซื้อแชมพู
่
บอกอ่ะเอาไปล้างตัวลูกเนาะจะได้นั่งรถกลับบ้านแต่เธอบอกว่าก็ขอบคุณคุณลุงมากๆแต่สุดท้ายมันก็เปลอะตามเนื้อตัวนั่นแหละเธอก็ต้องนั่งนะฮะชุดนั้นนะฮะเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
อืม ค่ะ อืม
นั่งจากอยุธยากลับไปที่หนองคาย
โอ้โฮ
น่าเห็นใจไหมล่ะ
ใน ในสภาพแบบนี้
สภาพแบบนี้ฮะ
โถ
นะฮะสุดท้ายลุงใจดีมากกว่านี้อีกนอกจากซื้อแชมพูให้แล้วโทรมาหาเธอฮะ
ค่ะ
ลุงตามไปถามให้แล้วนะ
อืม
เออเนี่ย คือไอ้น้ำมันเนี่ยที่มันกระเด็นเนี่ยมันกระเด็นออกมาจากท่อกระเด็นได้ยังไง คำตอบจะปวดกว่านี้ฮะ
อืม
คนขับบอกว่าตั้งใจเบิ้ลเครื่อง
อ้าว งั้นต้องไปเบิกค่าแชมพู ค่าสบู่จากคนขับ
เนาะ
อืม
เออ
แล้วก็เอาเรื่องด้วย แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยว่า
คิด
ทำไมปล่อยให้รถควันดำแบบเนี้ยมาวิ่งบนท้องถนน
คิด คิดเงินค่าเสียบุคลิกภาพด้วย
ใช่
เนี่ยฮะตั้งใจเบิ้ลฮะ เออตั้งใจเบิ้ลทำไมมันเถอะเบิ้ลแล้วเออน้ำมันมันกระเด็นมารถมันจะวิ่งดีขึ้นหรือไงผมไม่รู้ผมไม่มีความรู้
อืม อืมไม่รู้
เป็นคำถามเฉยๆงงเพราะลุงไปบอกลุงไปถามให้เลยเนี่ยเบิ้ลทำไมเนี่ยบอกตั้งใจเบิ้ลตั้งใจเบิ้ล
<chuckles> คุณลุงน่ารักมากเนาะ
ใช่
กล้าไปถามให้ด้วยอะ <chuckles>
แล้วส่งมาบอกให้เจ็บปวดเล่น
โอ้โฮ
เอ อ เออเอามาคุณผู้ชมครับมาช่วงนี้นะฮะผมขอเอาใจนะครับคุณสุภาพบุรุษกับรองเท้าแบรนด์น้องใหม่ครับของบริษัท
ค่ะ
แมนวูดอินเตอร์เทรดจำกัดนะครับเป็นผู้ผลิตรองเท้านะครับแมนวูดแบรนด์คนไทยนะครับที่ครองใจสุภาพบุรุษมายาวนานถึงห้าสิบหกปี เอาจริงเกิดมาก็ได้ยินชื่อนี้แล้วอะ
ใช่ค่ะ
คุ้นชินมากๆนะสมัยก่อนที่ผมบอกเลยคุณตาผมต้องใส่ คุณพ่อผมต้องซื้อ
ใช่ คราวที่แล้วมิวก็เล่าเรื่องแมนบูดเนี่ยแหละ
ครับ
พ่อมิวโทรมาคนแรกเลย พ่ออยากได้ <laughs> พ่ออยากได้
น่ะเห็นไหมอ่ะคุณพ่อจ๋า คุณพ่อเลือกก่อนเลยแล้วเดี๋ยวไลน์มาบอกนะเดี๋ยวก๊อฟเคลียร์ให้ สำหรับแบรนด์น้องใหม่นะฮะ ชื่อว่า Manwood Premium นะครับ เป็นรองเท้ารูปแบบม็อกกาซีนะฮะ ที่ตอบโจทย์ activity ของสุภาพบุรุษได้อย่างลงตัว ประหยัดกว่าเดิมครับ เพราะสามารถใส่ทำงานและใส่เที่ยวได้ภายในคู่เดียวกัน วัตถุดิบนะฮะเขาคัดเกรดมาเป็นอย่างดีครับ และพิถีพิถันทุกขั้นตอนในการผลิต มีหลายรุ่นหลายแบบให้คุณได้เลือกสรรครับผม
คุณผู้ชมลองดูรุ่นนี้ค่ะ ซี บี สองสามสี่เก้า รุ่นนี้เนี่ยนะถูกออกแบบให้มีผ้าเข้ามาผสมกับหนังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ สามารถผูกเชือกปรับระดับความกว้างของหน้าเท้าได้ สวมใส่นุ่มสบาย พื้นรองเท้าเป็นยางอย่างดีเลย มีสามสีให้เลือก สียีน สีน้ำตาล และสีดำค่ะ
ไปต่อกันอีกนี่ฮะนี่ฮะ ซี บี สองสามห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ ซี บี สองสามห้าหนึ่ง ฮะเขาเพิ่มความ luxury นะครับ ด้วยเข็มขัดด้านหน้านะฮะ ที่ดีไซน์แตกต่างกันในแต่ละรุ่นครับทำจากหนังวัวระบายอากาศได้ดีนะครับ พื้นรองเท้าเนี่ยนุ่มสบายครับทำให้ใส่รองเท้าได้นานเกิน แปด ชั่วโมง ไม่รู้สึกอึดอัดและมีกลิ่นเท้าอย่างแน่นอนครับ
ยังมีให้เลือกอีกค่ะ รุ่น ซี บี สองสามห้าสอง และ ซี บี สองสามห้าสี่ เพิ่มความหรูนะคะ โดยใช้หนังอัดลายมาใส่กับเข็มขัดที่เป็นงานแฮนด์เมด พื้นรองเท้าด้านในนุ่มมาก ส่วนพื้นรองเท้าด้านนอกเป็นพื้นยางอย่างดี มีให้เลือกสามสีค่ะ สีดำ สีน้ำตาล และสีแทนค่ะ
อีกสักรุ่นนะคุณผู้ชมนะ <laughs> เล่นเสียงซะหน่อย นี่ฮะ รุ่นนี้ฮะสองสามห้าสามนะครับเขาเพิ่มตัวเลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบรองเท้าสไตล์ half shoes งงไหมงงไหมนี่ไงแกเห็นภาพแล้วนี่นะฮะ
อ่า เปิดเปิดส้น
แบบเปิดโซนมันใส่สบายนะนะฮะถอดสวมได้ง่ายนะครับระบายอากาศได้ดีนะฮะมีสามสีครับผมมีสีดำสีน้ำตาลแล้วก็สีแทนนะฮะอ้าวอยากได้โปรโมชั่นละสิอ้าวจัดไปเลยฮะคุณพ่อพ่อน้องมิ้วนี่ฮะมา <laughs> ตั้งใจฟังครับพ่อจ๋าโปรโมชั่นพิเศษนะครับทุกรุ่นที่เรานำมาโชว์ในรายการ แซ่บ Today วันนี้นะฮะรุ่น ซี บี สองสามสี่เก้า ซี บี สองสามห้าศูนย์ ซี บี สองสามห้าหนึ่ง จากราคา สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นฮะอ้าวไปอีกรุ่นฮะรุ่น ซี บี สองสามห้าสอง แล้วก็ ซี บี สองสามห้าสี่ นะครับจากราคา สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาทเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน
อื
อุ้ยตายไว้กรี๊ดคุณผู้ชมไปอีกสักรุ่นฮะนี่ฮะรุ่นสองสามห้าสามครับจาก
ม
สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทครับลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่ พันแปดร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นราคาดีมากจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าอ่า
โอ้ราคาดีจริงๆค่ะ
ใช่
สั่งซื้อได้เลยตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
ที่ช่องทางออนไลน์ค่ะก็คือที่ Facebook Manwood นะคะ Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้ Central Online Robinson Online M Online และที่สาขาในห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากกว่า เจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
ครับผม
นี่พ่อส่งข้อความมาแล้วว่าพ่อใส่พ่อใส่เบอร์สี่สิบ
มาแล้วนะ เบพ่อ พ่อจ๋า
พ่อใส่เบอร์สี่สิบ
พ่อควรจะโอนเงินมาด้วย พ่อบอกแต่เบอร์เลยเหรอ
บอกแต่เบอร์รองเท้า
เออแต่สวยนะเนี่ยผมว่าดีไซน์ทันสมัยนะเออสวยงาม
สวยจริงสวยจริง ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมานะคะ
ครับ